สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศงานวันศิลป์พีระศรีที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กันยายนของทุกๆปีนะคะ และในปีนี้ค่ะเป็นปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วนะคะ โดยงานในปีนี้นะคะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระของเรานั่นเองค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็จะเป็นการรำลึกถึงอาจารย์ศิลป์ผู้เป็นบิดาของศิลปะร่วมสมัยของไทยนะคะภายในงานนะคะก็จะมีการให้ความบันเทิงต่างๆค่ะ เช่น การออกบูธร้านค้า นิทรรศการนะคะ และที่สำคัญค่ะ คือการแสดงดนตรีจากคณะดุริยางคศาสตร์นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ เราไปชมกันเลยดีกว่า ค่ะและความพิเศษของปีนี้นะคะ คือการจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีค่ะ เพราะว่าทุกๆปีนะคะ เราจะจัดเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะ แต่ปีนี้นะคะ พิเศษคือการขยายเวลาเพิ่มค่ะ โดยจัดงานตั้งแต่วันที่ สิบสอง และ สิบสาม และวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ โดยไฮไลท์พิเศษของงานนะคะ ก็คือตลาดของดีศิลปากรค่ะ หรือ Selected Market นะคะ โดยในตลาดนี้นะคะ ก็จะรวมสินค้าแฮนด์เมดสุดพิเศษนะคะ จากทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ แน่อยากรู้กันหรือเปล่าคะว่าข้างในเนี่ยจะพิเศษขนาดไหนปะเดี๋ยวจะพาไปดูไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูร้านแรกกันก่อนเลยดีกว่า บอกไว้ก่อนเลยว่าร้านนี้สินค้าน่ารักมาก เมื่อกี้แอบไปดูแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ อ่าร้านแรกนะคะ ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับงานปั้นจุกจิกจุกจิกน่ารักน่ารักนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ร้านนี้แอบคนเยอะตลอดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านเลยดีกว่า โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ขอสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้มันเป็นงานประเภทไหนอะคะ
อ๋อเป็นเซรามิกค่ะ เป็นพวก tableware แล้วก็มีพวงกุญแจกับเข็มกลัดค่ะ อันนี้ปั้นเอง paint เอง ค่ะ
เรียกได้ว่าปราณีตสุดๆเลย อันนี้เป็นลาย paint ของพี่เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่คิดลายเองค่ะ
โอ้ ดูสินค้าน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกโปสเตอร์ กับสติกเกอร์นะคะ
เป็นโปสเตอร์และสติกเกอร์ด้วย
วาดเอง
เรียกได้ว่าปราณีตสุดๆไปเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ทุกชิ้นออกมาจากความตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ handmade ทุกชิ้นเลย
handmade ทุกชิ้นเลย หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องมาที่นี่ตลาดของดีศิลปากร Selected Market ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ทำเองหมดเลยนะ
<laughs> ขายของได้เลยเต็มที่ค่ะ <laughs> ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูกับนัดดีกว่าว่ามันมีร้านอะไรบ้าง เลย อันนี้กระเป๋าผ้า แอบน่ารักก็เอิกอักเอิกอัก มีสินค้าหลายประเภทมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ต้องลองมาเดินเล่นกันนะคะ ก็น่ารักค่ะทุกคน นี่ก็เป็นงานปั้นมือเหมือนกัน ทุกร้านนี่คือสุดๆ เหมือนเราจะเหมือนเราจะเลยร้านเทียนว่าแต่ดูของ นี่ อีกร้านหนึ่งนะคะสำหรับงาน handmade เอาไปแอบดูเขากันดีกว่า นี้ก็ดูเหมือนว่าร้านจะว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่า
อันนี้คือทำแบรนด์ด้วยกันสองคนค่ะ ชื่อร้านว่า Summer Stuff Marine เวลา search ใน ไอ จี ก็จะ Summer Stuff แล้วก็จุด Marine ค่ะ ขายเป็นเทียนหอมที่ทำจาก soy wax อะค่ะ ก็คือถั่วเหลือง มันจะเป็นแบบทำจากถั่วเหลืองธรรมชาติ เวลาเราจุดมันจะไม่มีควันในห้องค่ะ น้ำหอมก็จะเป็นเป็นน้ำหอมสังเคราะห์คล้ายๆที่เราฉีดตัวค่ะ
ก็จะไม่มีควันแล้วก็มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ
ช่วยให้ผ่อนคลายได้ ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ดีไซน์ทำเองด้วยใช่ไหม
ดีไซน์กันเองเพราะว่าเรียนมัฒนศิลป์แล้วก็จิตรกรรมค่ะ
อันนี้อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ๆทำเทียนหอมแบบว่าจากถั่วเหลืองแล้วก็แบบเป็นแบบกลิ่นธรรมชาติขึ้นมา
อ๋อ คือคืออยากทำเทียนที่ที่หน้าตาเหมือนเหมือนบลูเบอรี่โยเกิร์ตอะไรเงี้ย
ขนม
อยากให้มันแบบดูเหมือนของกิน แล้วก็แบบเลยแบบช่วยกันทำว่าแบบออกมาเป็นดีไซน์ยังไง แล้วก็แบบพอทำไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนค่ะ แล้วก็เลยค่อยๆพัฒนามาเป็นแบบตามที่คนซื้อชอบมากที่สุด
อย่างเทียนหอมนี่มีกี่กลิ่นนะคะ
เยอะมากเลยค่ะ
มีเยอะมากเลยใช่ไหม
ยังจำไม่ได้เลยอ่ะ น่าจะแบบประมาณยี่สิบถึงสามสิบอะค่ะ
มีเยอะมากนะคะทุกคนเมื่อกี้หนูแอบเห็นอันนี้หนูสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็น
ตาประทับข้างอะค่ะพี่
อ๋อ
คือมันจะเป็นเหมือนที่เขาส่งจดหมายกันแต่ก่อนอะแล้วเขาก็จะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
สแตมป์เป็นตาลงไปปิดผนึก พอมันแบบเปลี่ยนมาเป็นงานดีไซน์ หรือว่าตามร้านขายของที่เขาส่งของกันนะคะเขาก็จะใช้เป็นแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเป็นมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ทุกคนค่ะน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งสินค้านะคะ แล้วก็ไอเดียวิธีคิดนะคะ ที่ผลิตขึ้นมาแต่ละชิ้นเนี่ยถือว่าบอกไม่ถูกมันเป็นงาน handmade ที่สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ มาดูกันได้นะคะ ที่ร้าน
Summer Stop Marine แล้วก็ X แปดสิบแปด Studio นะคะ มีสองร้านด้วยกัน
มีสองร้านนะ
สองร้านค่ะ แต่ร้านนี้แม่ค้ายังไม่มานะ
ขอบคุณค่ะคนเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คณะดุริยางค์ก็เล่นดนตรี เป็นคณะของนัทเองนะคะ โปรโมท อ้าวเลยร้านอีกแล้วเดินเลยร้านเลยนะคะ มากันที่ร้าน
ก็เป็นร้านขายขายเครื่องดื่มอะนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เอาเครื่องดื่มมาจะเป็นน้ำส้มคั้นสดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำเต้าหู้ใส่พุดดิ้งพาสเจอร์ไรซ์แล้วไม่ใส่นมผง คืออันนี้จะหวานน้อย แต่ว่าน้ำส้มจะไม่ใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าเป็นน้ำส้มแท้
ส้มล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์มาร้านพี่ได้เลยค่ะ
ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
ๆ แล้วก็มีใส่แก้วด้วย ถ้าใครอยากจะกินน้ำแข็งก็ใส่แก้ว
น้ำส้มคั้นสดนะคะ คั้นกับมือเองสดๆ มากินได้ที่นี่ที่เดียวอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะอ่ามีเก๊กฮวยด้วยนะคะ
ค่ะ
มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ
หวานน้อยมาก ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ขวดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
ค่ะ
ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านทานค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ร้านน้ำโกโก้ของเราก็ว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะแนะนำร้านหน่อยค่ะ
อ่าร้านห้าสามนาการครับเป็นโกโก้สูตรเข้มข้นหวานน้อยครับมีสองรสชาติมีอัลมอนด์กับธรรมดาครับผม
อยากทราบว่าชื่อร้านนี้มาจากไหนอะคะมาจากอะไรอะ
พอดี บ้านอยู่ที่พัฒนาการแล้วอยู่ซอยห้าสิบสามก็เลยชื่อว่าห้าสิบสามนาการครับ
อ๋อแอบเห็นว่ามาจากคณะดุริยางคศาสตร์ด้วยหนูก็มาจากคณะดุริยางค์เหมือน
ใช่ครับ เอาจริงเหรอครับ
แต่หนูรุ่นยี่สิบ
เราเล่นสิบสองเองครับรู้สึกแก่เลย
เมื่อกี้หนูแอบเห็นมีให้ชิมด้วยเหรอคะ
อยากชิมไหมครับจัดไป
อยากชิม
ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นรส original ค่ะ
ทุกคนคะนี่คือดาร์กช็อกโกแลตรส original ชิมเลยค่ะทุกคน ชิมเลยเจ้มจนมากทุกคน
ชิมอีกรสไหมครับมีอัลมอนด์ด้วย
ชิมทุกรสเลยค่ะ
อ่าทางถังขยะมาเลยครับจัดไป
ขอบคุณค่ะ
แอลมอนด์งาดำ
อันนี้เป็นรสแอลมอนด์งาดำนะคะ
มันพูดไม่ได้ยิน
เข้มข้นอีกเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าของเราคือถึงจะเป็นแอลมอนด์นะคะ แต่เราก็ยังจะเน้นความเข้มข้นของโกโก้ ใช่
ถึงจะเป็นแอลมอนด์แต่ก็ยังเน้นความเข้มข้นของโกโก้นะคะ
จัดไปจุกๆครับ จัดไป
เข้มข้นมากค่ะทุกคนยังไงก็มาชิมกันได้นะคะ ฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านได้ไหมครับ นี่เลยครับมี ไอ จี มีทุกอย่างมีนี่หมดเลยครับตามนี้ได้เลยครับ ไอ จี Facebook ทุกช่องทางและแอดมาได้เลยครับ
ไอ จี Facebook แล้วก็ Instagram ก็ ไอ จี นี่ค่ะ
ใช่
ไอ จี Facebook ทุกช่องทางนะคะ ตามชื่อร้านเลยค่ะ ห้าสิบสาม นาการค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ด้วยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คุณพี่กำลังเลือกซื้ออะไรอยู่คะ
นี่ค่ะ งานปั้นรูปอาจารย์ศิลป์สวยมากเลย อันนี้ของเป็นน้องจิตรกรรม ปีสี่ทำนี่นี่ค่ะ นี่คนค่ะ สวยมากค่ะ เป็นเรซิน
สวยมากนะคะ
อืมแล้วก็นู่นนู่นเขามีเสื้อด้วยเสื้อก็สวยเป็นเป็นแบบ Little Style
อันนี้คุณพี่เป็นศิษย์เก่าด้วยไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ จบโบราณค่ะ
อันนี้เราจะไม่ถามรุ่นเนาะ
ทำได้ค่ะไม่เอารหัสสามหนึ่งค่ะโบราณคดีรุ่นสามสิบสี่
โอ้โห อ๋ออ๋ออยู่
อ๋อ บายเดี๋ยวไปเลี้ยงเบียร์
ไปเลยค่ะ ปิดกล้องค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เจ้าของร้านกันดูบ้าง
อ่าได้อ่ะ
มาแอบดูทางนี้กันค่ะ นี่งานเรซินที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีเสื้อด้วยด้านบนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนพี่เจ้าของร้านจะว่างแล้วนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากแก้วน้ำส้มหน่อยค่ะ ค่ะแล้วมาสัมภาษณ์พี่กันค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ อยู่ได้เลย
ก็ที่มาที่ไปของร้านนะคะ ร้านนี้เป็นร้านของคณะจิตรกรรมค่ะ เป็นของรุ่น เจ็ดสิบห้า และรุ่นอื่นที่ทำผลงานออกมาขายกันค่ะ ผลงานทั้งหมดทางร้านค่ะ เป็นผลงานที่ทำขึ้นมาด้วยมือทั้งหมดไม่ได้ส่งร้านค่ะ อย่างเสื้อตัวนี้พวกเราทำกันเองค่ะ สกรีนมือทั้งหมดค่ะ งานปั้นเรซินชิ้นนี้เป็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วปั้นแล้วมาฝากไว้ค่ะ เป็นผลอันนี้เป็นผลงาน paint ของ เพื่อนๆชั้นปีที่สามของพวกเราค่ะ
จากคณะจิตรกรรมศาสตร์ของเรานะคะทุกคน ยังไงก็ฝากร้าน
ร้านพาพายาป๊อปป๊อปค่ะ คณะจิตรกรรมค่ะ ถ้าไม่มาที่นี่ก็จะมีฝากศิลปากรนครปฐมหรือติดต่อผ่าน Facebook <laughs> แต่ว่า Facebook ก็จะหลายคนหน่อยอะค่ะ เพราะว่าคือหลายๆ หลาย ๆ ท่านมาฝากไว้ค่ะ ฝากขายไว้
ค่ะ ก็ยังไงมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ ที่ร้านปาปายาป๊อปป๊อปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในงานน้อมรำลึกถึงอาจารย์ศิลป์พีระศรีของปีนี้ นอกจากจะมาเที่ยวที่นี่แล้วยังได้ของติดไม้ติดมือเป็นงาน handmade ของดีศิลปากรกลับบ้าน และก็ได้ของกินอร่อยๆกลับบ้านเป็นที่ระลึกอีกด้วย ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ เราจะนำดอกกุหลาบนะคะ ไปไว้ที่หน้ารูปปั้นอาจารย์ศิลป์เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงอาจารย์ศิลป์ในโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีกันค่ะ เจอกันสำหรับปีหน้านะคะ บ๊ายบาย